รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี ช่องวัน สามสิบเอ็ด ร่วมกับ และ พี เจ Outsourcing เค ที ดี House ภูมิใจเสนอ FLYWORM หนอนน้อยผจญภัย ตอนที่เจ็ด แก๊งเต่าทองจอมซิ่ง
อึ๊บ อึ๊บ ฮะ อะไรน่ะ เหมือนมีอะไรผ่านหน้าไป อะอะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอ
ไงล่ะเจ้าหนอน นายมองหาอะไรเหรอ
เอ้ย ตกใจหมดเลย นี่นายมาจากไหนเนี่ย
ฉันมองนายนานแล้ว เห็นกระดึบกระดึบตั้งนาน ไปไม่ถึงไหนสักทีเลย
เราไม่ได้เดินช้านั้นเนี่ย เราแค่กำลัง ชื่นชื่นชมธรรมชาติอยู่ต่างหากล่ะ
หรอหรอ งั้นดีเลย นายมาช่วยฉันตัดสินแพ้ชนะให้พวกเรานักซิ่งหน่อยสิเจ้าหนอน
ฮะ ตัดสินนักซิ่งเหรอ
ใช่แล้ว พวกเรามาทางนี้เร็ว เราได้กรรมการมาช่วยตัดสินแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เรายังไม่ตอบตกลงเลย ว่าจะเป็นกรรมการให้กับพวกนายอะ
ถ้านายมาเป็นกรรมการให้พวกเราแล้วก็ จะได้ใบไม้ที่อร่อยที่สุดของกิ่งสามสิบแปดเลยนะ อยากกินไหมอยากกินไหม
ตกลงก็ได้ เออ เราไม่ได้อยากกินนักหรอกนะ แค่อยากจะช่วยเป็นกรรมการให้แค่นั้นเอง
งั้นเหรอ อืม ดีเลย งั้นนายก็คงไม่อยากกินใบไม้ใบนี้สินะ ฉันจะได้เก็บเอาไว้กินเล่นเป็นของว่างซะเลย
เฮ้ย เออเราล้อเล่นนะ เราหิวมากเลยอะ เราขอกินใบไม้หน่อยนะ
ฮ่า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  งั้นเราให้สองใบเลยอ้าว
ขอบคุณนะเต่าทอง พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มได้
สีแดงชนะอีกแล้ว เมื่อวันก่อนสีแดงก็ชนะ
เต่าทองสีแดง เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เก่งมากเลยแหละ เขาคือนักซิ่งแห่งกิ่งที่สามสิบแปดเชียวนะ เก่งมาก
โอเค เราเข้าใจแล้วล่ะ
สวัสดีเจ้าหนอน ขอบคุณนะที่มาเป็นกรรมการให้อะ
ไม่เป็นไร เรายินดี สนุกมากเลยนะ
สวัสดีเจ้าหนอน
ผมชื่อซันนี่ครับ เอ๊ะ คุณเต่าทองที่แข่งเมื่อกี้นี่นา
ใช่แล้วใช่แล้ว เราเองที่แข่งเมื่อกี้เนี้ยเราบินเร็วใช่ไหมล่ะ
ครับ เร็วมาก ว่าแต่ คุณเสียใจไหมครับ ที่ไม่ชนะ
ไม่หรอกไม่หรอกการแข่งขันมันก็เป็นแบบนี้แหละซันเน่มีแพ้ก็ต้องมีชนะสลับกันไปถ้าเกิดว่าเรามัวแต่เสียใจในวันที่เราแพ้แล้ววันไหนเราจะชนะล่ะ
ใช่ใช่เราจะต้องฝึกซ้อมจนกว่าจะเก่งขึ้นและชนะใจตัวเองน่ะก่อนที่ฉันจะแข่งชนะฉันเองก็แพ้มาก่อนมากมายหลายครั้งเลยแหละ
แพ้ครั้งนี้ ครั้งต่อไปฉันอาจจะชนะก็ได้นะ วันพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันอีกนะเธอสนใจจะมาเป็นกรรมการให้พวกเราอีกไหมล่ะ
เออ ไม่เป็นไรดีกว่า คือผมต้องรีบเดินทางขึ้นไปที่ยอดบนสุดของต้นไม้นะครับ
ทำไมล่ะอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วนะจะไปที่สูงๆทำไมล่ะที่นั่นมันอันตรายมากเลยนะ
ครอบครัวของผมรออยู่ที่บนยอดต้นไม้นั้น ผมต้องรีบไปหาพวกเขาครับ
เข้าใจแล้วล่ะขอให้นายโชคดีนะเจ้าหนอน
ขอบคุณพวกนายนะ อีกอย่างผมชื่อซันนี่นะ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก เออ ผมต้องรีบเดินทางแล้วล่ะ
เดินทางปลอดภัยนะซันนี่
หวังว่าเราจะได้เจอกันที่บนยอดต้นไม้นะ
ไว้พบกันใหม่นะ
บ๊ายบา
บายบาย
ย
พ่อครับ แม่ครับ พี่บิ๊ก พี่ภู รอซันนี่ก่อนนะ ผมกำลังจะไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ
ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาทำให้เรารู้จักการรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย